ที่คฤหาสน์ของตั๋งโต๊ะ โอ้ยสบายจริงๆ ดื่มกินกัน เฮ้อ แม่นางท่านนี้ เด็กข้า เฮ้ย อุ๊ยอะไรขาวๆ มันน่านัก เฮ้ย แบบนี้ต้องจัดยันวาง แสดงได้งดงามมากเจ้ามีชื่อว่าอะไรงั้นเหรอ นั่นมันเด็กของข้านะ
朝鮮と申します。
ข้าชื่อว่าเตียวเซียนเพคะ ฮะแม่นางฮงจริงคือเตียวเซียนอย่างนั้นเหรอ